เดี๋ยวครั้งนี้เรามาดูบูธของ ROG ในฝั่ง Gaming Notebook และ Gaming Handheld กันบ้างดีกว่านะครับ ด้วยความที่ว่ามีชิปประมวลผลเปิดใหม่มานะครับ ไม่ใช่แค่สายทำงานจะได้นะครับ ฝั่งโน้ตบุ๊กที่มันเป็น Gaming เนี่ยก็ได้มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และบอกเลยนะฮะว่าครั้งนี้ ASUS ไม่ได้มาแค่อัปเกรดชิปประมวลผลนะครับ เพราะว่า ROG และ TUF Gaming หลายตัวเนี่ยมีดีไซน์ที่ออกแบบมาใหม่นะครับ ที่เตะตาที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับก็คือไอ้อันนี้นะครับเขาเรียกว่า Project Dali นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าอันนี้อะไรมันคือสติ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วผมก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่พอไปถามเขาเขาบอกว่าอันนี้ครับมันคือจอ e-ink display นะครับมันเป็นจอที่อยู่บริเวณด้านหลังโน้ตบุ๊กคุณเลยนะครับตอนแรก ASUS มีไฟ RGB บนโลโก้ใช่ไหมต่อมาครับโอ้มีอัปเกรดขึ้นมาเป็น Anime Matrix นะครับแล้วก็ Anime Matrix ที่มันละเอียดมากขึ้นนะครับจนตอนนี้ฮะมันกลายเป็น Project Dali ที่มันเป็น e-ink display แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ที่คุณเห็นคุณสามารถ customize รูปตัวเองขึ้นไปเป็นการออกแบบฝาหลังโน้ตบุ๊กคุณได้เลย ไม่ต้องไปปริ้นสติ๊กเกอร์มาแปะอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าไอ้จอตัวนี้มันรับจบทุกอย่างนะครับการทำงานของเขานะครับมันก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวที่เป็นจอ e-ink ทั่วๆไปแต่ว่า refresh rate ของมันจะไม่ได้สูงนะครับไม่ได้ออกแบบมาให้แบบว่าเลื่อนภาพอะไรเหมือนพวกหนังสือนะทำให้ตรงนี้มันจะประหยัดแบตนะครับการเปลี่ยนภาพแต่ละครั้งเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 15 วินาทีนะครับขึ้นอยู่ว่ามัน detail ขนาดไหน และพอภาพมันขึ้นติดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการบริโภคพลังงานจากตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะกินแบตแต่อย่างใดเลยด้วยซ้ำนะครับส่วนการทำงานของเขานะครับไอตัวภาพที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเป็นการ combination จากสีทั้งหมด 6 สีนะครับซึ่งจากที่ผมดูแล้วเนี่ยภาพมันก็จัดว่าชัดกว่าจอ e-ink ทั่วๆไปจนผมคิดว่ามันเป็นสติ๊กเกอร์เลยก็ว่าได้เหมือนกันนะซึ่งไอ้ Project Dali อันนี้ครับเป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถทำให้คุณ customize โน้ตบุ๊กเป็นสไตล์ของตัวเองได้เลย ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าอันนี้มันก็ยังเป็นโปรเจกต์เป็นคอนเซปต์เฉยๆนะครับมันยังไม่ได้ออกมานะครับว่าจะขายจริงวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นไปได้ว่าจะขายจริงเพราะว่าแบรนด์ ASUS เนี่ยเขาก็เน้นในเรื่อง innovation และสุดท้ายก็สามารถเอามาขายจริงได้อยู่แล้วนะครับแต่ผมกลัวนะว่าโอ้โหมันอลังการมันสวยงามขนาดนี้ราคามันจะไปขนาดไหนนะครับแต่เอาจริงแล้วนะครับในอนาคตเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็คงจะมาลุยตลาดแบบนี้เหมือนกันเพราะ ASUS เนี่ยเขามีอะไรที่เป็นผู้นำตลาดอยู่เหมือนกันนะครับราคาก็อาจจะสูงในช่วงแรกแต่ว่าผ่านไปสักพักก็อาจจะสามารถจับต้องได้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูพวกโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นกันบ้างดีกว่านะครับว่าในงานเนี่ยมีอะไรเอามานำเสนอกันบ้างนะครับอีกอย่างที่ผมชอบนะครับก็คือตัวนี้นะครับมันคือ TUF Gaming ตัวเล็กนะครับเป็นรหัส A14 นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากได้ Gaming โน้ตบุ๊กขนาดเล็กนะครับเราก็มักจะเห็นพวก ROG Zephyrus ที่มันเป็นขนาดจอเล็กลงมาหน่อยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ TUF Gaming เขาก็มีมาด้วยแล้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับดีไซน์ผมว่าตัวเครื่องมันก็ยังคงคล้ายๆกับ Zephyrus ที่เราเคยเห็นอยู่นะครับเพียงแค่ว่าฝาหลังอะไรต่างๆเนี่ยมันมีการออกแบบมาไม่เหมือนกันเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรื่องคอนเซปต์ในการพกพาเนี่ยมันยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับโดยที่ตัวนี้ครับภายในนะครับก็ใช้ชิปประมวลผลของ Ryzen AI 9 HX 370นะครับมีพลังการประมวลผล AI ที่ 50 TOPS นะครับแล้วก็มีการ์ดจอ RTX 4060 Laptop 100 วัตต์ TGP นะครับอันนี้ก็ให้พลังการประมวลผล AI ไปอีก 133 TOPS นะครับจริงๆไอ้ตัวเลขเนี่ยครับมันมีมาอยู่นานแล้วนะครับในฝั่งของการ์ดจอ GeForce RTX เพราะว่ามันประมวลผล AI ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่เคยโฆษณากันไงเพียงแค่ว่าช่วงนี้อะไรอะไรมันก็เป็น AI หมดและอะไรอะไรมันก็เป็น TOPS เนี่ยถ้าไม่พูดถึงเนี่ยมันจะนอนไม่หลับนะครับก็เลยต้องเอาขึ้นมาแสดงให้เห็นตรงนี้นะครับนอกจากตัว NPU แล้วฝั่งการ์ดจอก็ทำตัวเลขได้เยอะแบบอลังการเลยเช่นกันนะครับทางด้านตัวจอนะครับมันก็เป็นขนาด 14 นิ้วที่6ต่อ10 2.5K 165 Hz และน้ำหนักตัวเครื่องนะครับพกพาง่ายๆที่ 1.46 กิโลกรัมครับและ ROG Zephyrus ก็ยังคงมาเช่นกันนะครับ ไม่ได้โฟกัสแค่ตัว TUF Gaming อย่างเดียวนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือ ROG Zephyrus G14 Model GA403 นะครับ ซึ่งก็ภายในเนี่ยชิปประมวลผลยังคงเป็น Ryzen 9 8945HS นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากจะใช้ของที่แบบว่าเราเชื่อถือได้ เพราะมันเปิดตัวสักพักแล้วนะครับ โปรเซสเซอร์รหัส Ryzen 8000 ก็น่าเป็นคำตอบให้คุณได้เหมือนกันนะครับ ส่วนคอนเซปต์ของตระกูล Zephyrus ก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็น ROG นะ มันก็จะเป็นแบรนด์ segment ที่สูงกว่าของฝั่ง TUF Gaming นิดนึง พวกงานประกอบอะไรต่างๆ มันก็จะดูอลังการมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ได้ดูแตกต่างกันมากแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าคุณสัมผัสก็จะเห็นว่า ROG เนี่ยมันมีงานประกอบหลายส่วนที่ดูอลังการมากกว่าฟีเจอร์พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ก็จะดูล้ำมากกว่าด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนใครที่ชอบ gaming จอใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ROG Zephyrus G16 ก็ยังคงมีมาโชว์นะครับ ตัวนี้ GA605 รุ่นใหม่นะครับ ใช้หน่วยประมวลผล Ryzen AI 9 HX 370 นะครับ โดยที่มีการ์ดจอ RTX 4070 เข้ามาด้วยนะครับในเรื่องของสเปคอะไรต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นตัว CPU หลักๆ เลย เพราะตัวนี้มันเข้ามาตรฐานของ Copilot Plus AI PC กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกงาน AI ในอนาคตเนี่ยตัวนี้ก็จะรองรับมาด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ ค่ายเข้ามาร่วมนะครับ ทั้งของฝั่ง Qualcomm แล้วก็ฝั่ง AMD นะครับ ในฝั่งของ Intel Lunar Lake ก็น่าจะตามมาในอีกไม่ช้านี้นะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตัวขนาด 16 นิ้วนะครับ แต่ว่าน้ำหนักตัวอยู่แค่ 1.85 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ก็จัดว่าเบากว่าขนาดตัวของเขาพอสมควรเลยครับ ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยตอนนี้เอาจริงนะผมว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะ ระหว่างไอ้พวกแบบตระกูล Pro Art กับตระกูล Zephyrus ROG ทั้งหลายเนี่ยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะมินิมอลมันไม่ได้ gaming จ๋าสมัยก่อนแบบว่าดูประเจิดประเจ้อแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้โน้ตบุ๊กแบบว่า gaming แต่ว่าทำงานได้ด้วยเนี่ย Zephyrus รุ่นใหม่ก็ดูสวยดีเลยครับ ถัดมาก็เป็น ROG Flow Z13 นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ใหม่มากมาย เพราะเราเคยเห็นมาแล้วนะครับ มีการต่อ ROG XG Mobile นะครับ เป็นการ์ดจอ RTX 4090 ใส่มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งไอ้ ROG Flow เนี่ยก็เป็นโน้ตบุ๊กแบบว่าขวัญใจคนที่แบบว่าชอบออกไปข้างนอก ไม่ต้องเน้นการเล่นเกมมาก เพราะว่าพกไปแค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วพอกลับบ้านมาคุณก็เสียบไอ้ตัว XG Mobile เข้าไปแปลงมันเป็นเดสก์ท็อปประสิทธิภาพระดับเดสก์ท็อปได้เลยนะครับ และที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ROG Ally X นะครับ มันคือเครื่อง handheld gaming device ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคนี้นะครับ ตั้งแต่ตัว ROG Ally ตัวแรกแล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้งานมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปี 2024 นะครับเขาเปิดตัวรุ่นใหม่ออกมานะครับ ROG Ally X อาจจะไม่ได้เน้นการอัปเกรดเรื่องประสิทธิภาพอะไรมากมาย แต่ว่าในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาหรือว่าข้อด้อยของตัวเก่าเนี่ยตัวนี้มันเหมือนว่าเกิดมาตรงจุดนั้นเลยนะครับ อย่างแรกนะครับชิปประมวลผลยังคงเป็น Ryzen Z1 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะมีการเพิ่มขนาดแบตเตอรี่มาเป็น 80 วัตต์ hour ใหญ่กว่าเดิมแบบประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ นั่นแปลว่าปัญหาเรื่องการเล่นเกมแล้วแบบว่าโอ้โหแบตสูบหมดเร็วเนี่ยตัวนี้มันก็จะดีขึ้นเยอะแน่นอนนะครับ ดีขึ้นเท่าตัวตามขนาดแบตของมันแหละ แต่ก็แน่นอนนะครับว่าน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่เล็กน้อยนะครับ จากที่ลองมันก็ไม่ได้หนักขึ้นอะไรมากมายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็นะคุ้มนะครับในเรื่องของแบตที่เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับช่อง M.2 เนี่ยก็ไม่ต้องไปใช้ขนาดเล็กต่อไปนะครับ มีการเปลี่ยนเป็นขนาด 2280 แล้วนะครับ แบบนี้พวกแบรนด์ SSD ที่อุตส่าห์เปิดตัวไอ้ช่องเล็กๆออกมาเพื่อที่จะขายพวก ROG Ally ก็น่าจะถูกลอยแพไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าตอนนี้ ROG เขามาใช้ขนาดมาตรฐานที่ใช้กับพวกเมนบอร์ดและก็โน้ตบุ๊กแล้ว คุณเอา SSD M.2 ทั่วไปมาใส่ได้เลยนะครับ อีกอย่างก็คือเรื่องระบบระบายความร้อนของเขานะครับ อันใหม่นี้เป็น Zero Gravity Thermal System นะครับ Dual Fan Design จริงของเดิมมันก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วตอนนี้เขาเคลมมาว่ามันสามารถทำได้เย็นขึ้นและก็เงียบขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนราคาเปิดตัวเป็นยังไงอันนี้ยังไม่รู้นะครับ แนะนำว่าเดี๋ยวรอดูที่เมืองไทยนะครับดูด้านบนตัวเครื่องนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันมีช่อง USB 2 ช่องแล้วนะครับ นั่นแปลว่าคุณไม่ต้องไปง้อ XG Mobile Port ที่หลายๆ คนซื้อมาแล้วคงไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ซื้อ ROG Ally มาก็เล่นแค่ตัวมันนี่แหละ XG Mobile มันก็อาจจะราคาสูงมานิดนึงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น USB ธรรมดา Type C อีกหนึ่งช่องนะครับ ซึ่งอันนี้คุณจะไปต่อ external graphic ที่มันเป็นแบบของ Universal ก็สามารถใช้ได้นะครับ เหมือนเป็นการเปิดโลกอะไรต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่อง SD card ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งที่ผมคิดว่า น่าจะไม่มีปัญหาแล้วมั้ง ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมแล้วก็จัดว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ Product ของตระกูล ROG แล้วก็ TUF Gaming ในฝั่ง Gaming Notebook ปีนี้นะครับ ต้องรอดูกันนะครับว่าพอเข้าเมืองไทยแล้วเนี่ยจะราคาออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าที่น่าสนใจเลยก็เป็นพวก CPU ใหม่ๆ ต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะทำประสิทธิภาพออกมาได้ดีอย่างที่เคลมหรือเปล่า แต่ว่ายุคนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอะไรอะไรมันก็ AI นะครับล็อตแรกที่ออกมาเนี่ยจะเป็นของฝั่ง AMD เป็นหลักนะครับ เพราะว่า Qualcomm ในกลุ่ม Gaming มันก็น่าจะไม่ได้เน้นอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับที่ต้องรอดูเลยก็น่าจะเป็น Intel Lunar Lake อีกค่ายนึงที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ ซึ่งผมคิดว่า ROG ก็จะทำมาด้วยเช่นเดียวกัน มันไม่ต้องคิดหรอกจริงๆเขาก็ต้องทำมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทั้ง Intel ทั้ง AMD ก็เป็น partner หลักของแบรนด์นี้ด้วยนะครับ ส่วนไอตัว ROG Ally X นี่อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นเหมือนกันนะครับว่าเข้าเมืองไทยแล้วราคาจะประมาณเท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะสูงกว่าตัว Ally ตัวแรกนะครับ เพราะว่ามีอะไรต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับ ครั้งนี้แหละฮะน่าจะแก้ปัญหาในเรื่องแบตเตอรี่ที่มันสูบเร็วๆ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของ SD card ก็น่าจะจบไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ